วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวที่ผมชอบใช้ต่อยเดิมพันนี้ว่าตัวเดิมพันมาแบบว่าใช้ต่อยกันนะครับตัวนี้เลยนะร้านแอดมินเลยเนี่ยพอเราเสร็จเข้าไปหน้าเกมแล้วกด insert ทีเดียวนะเนี่ยมันมีเสียงมาได้ยินไหมครับแล้วก็ทำแบบนี้เลยครับหันไว K หันไว G 0.35 นะ Y 0.9 F กดค้างคือสั่งจมนะครับ H นี่รีค่าทั้งหมดเลยนะครับมีตัวไหลหน้าไหลหลังนะครับอันนี้ค่าเดิมพันที่ใช้กันเลยนะตอนอยู่ในเกมนะครับ insert เปิดนี่คือปิดลบ อันนี้คือหน้าใส่ key นะใส่ key ที่ได้มาเลยนะครับ เนี่ยได้ยินเสียงป่ะครับคือต้องมันมาตื้นหนึ่งแล้วก็รออีกตื้นนะครับ K หันไวนะครับไม่ต่อยหลังนะเนี่ยต่อยหลังไม่ได้นะครับ เนี่ยกด F ค้างเนี่ย มาไหลหน้าไหลหลังได้หมดเลยนะ เนี่ยกด F ค้างเนี่ย ถ้าต่อยเดิมพันนะครับแล้วเขาให้รีเกมก็คือรีไปได้เลยนะรีแล้วแบบว่าค่ามันจะไม่หายครับพออยู่หน้าเพียงใช่ไหมครับกด insert อีกรอบเลยมันจะได้ยินเสียงตืด ประมาณนั้นนะครับมันได้ยินเสียงตืดก็คือโปรมันจะไม่รีค่าครับรีเนี่ยครับรีเกมต่อยอ่ะมันก็คือต่อยได้เรื่อยๆเลยครับโปรค่าจะไม่ออกครับเวลาปิดคอมอ่ะสมมติเราตัวเราแปลกหรือเขาว่าเราจมอะไรนะครับกดก็คือสตาร์ทไปเช็คเครื่องใช่ไหมครับก่อนให้อันดีเด็กสตาร์ทกด home แล้วปิดลบ key ก็คือมันลบออกหมดเลยประวัติที่เรา run ประวัติอะไรมันรีหมดเลยครับก็จะประมาณนี้นะโปรตัวนี้คืออย่างเกรียนอะ เอาให้ได้ไปก็คืออย่างกับปีศาจ50ต่อย50อะน้อง